สวัสดีค่ะ อ่านอังกฤษสำเนียงเป๊ะเวอร์ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกออกเสียง consonant digraphs หรือเสียง ch ch sh แล้วก็ th กันนะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ consonant digraphs คืออะไร consonant digraph ก็คือพยัญชนะสองตัวหรือมากกว่าที่นำมาวางเรียงกันแล้วเกิดเสียงใหม่นะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นเสียงนี้ค่ะ ch นะคะ เห็นไหมคะว่า c และ h เมื่อนำมาวางเรียงกันนะคะ ก็จะได้เสียงว่า ch เป็นเสียงชอช้างนะคะ เช่นคำว่า Chinese choose child นะคะ ต่อไปค่ะ tch นะคะ tch ก็คือเสียงชอช้างค่ะ อันนี้ส่วนมากจะเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า watch catch hatch นะคะ ต่อไปค่ะ sh นะคะ ตรงนี้เท่ากับชอช้างค่ะ แต่ว่าจะออกเสียงไม่ใช่ชอช้างซะทีเดียว จะออกเป็นเสียงแบบนี้ค่ะ นะคะ เมื่อกี้นี้ ch แบบนี้ค่ะ ช ช จะเหมือนกับการออกเสียงชอช้างภาษาไทยนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นชอช้างแบบ ต้องทำปากห่อๆออกมาด้วยนะคะ แบบนี้นะคะมาดูตัวอย่างคำศัพท์ค่ะ เช่นคำว่า shoulder shy short นะคะ ต่อไปค่ะตัว th ค่ะ ตัว th เมื่อนำมาวางเรียงกันนะคะ ก็จะต้องอ่านออกเสียงแบบนี้ค่ะ ทำได้โดยนำลิ้นแบบนี้นะคะ นำมาวางไว้ระหว่างฟันบนและฟันล่างค่ะ แล้วก็ดันลมขึ้นมาจากช่องท้องนะคะ เป็นเสียง th นะคะ เช่นคำว่า think thumb thunder นะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านออกเสียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำนี้ค่ะ Chinese choose child watch cat hat shoulder shy short think thumb thunder เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ consonant digraph ตัวต่อไปนะคะ ก็คือเสียง gh นะคะ เสียง gh เช่นเสียงกอไก่นะคะ เสียงนี้ gh จะเป็นเสียงกอไก่ในภาษาไทยนะคะ เช่นคำว่า ghost นะคะ ตัวนี้ค่ะ ph นะคะ ph เนี่ยจะกลายเป็น for fun นะคะ for fun เช่นคำว่า photograph นะคะ อันนี้ photo คำนี้ graph นะคะ ต่อไปค่ะ ตัว WH นะคะ WH เมื่อนำมาวางเรียงกันนะคะ นักเรียนจะต้องออกเสียงเป็นเสียงวอแหวนนะคะ เช่นคำว่า what where when นะคะ ต่อไปค่ะ WR ค่ะ WR นะคะ เมื่อนักเรียนเห็นแบบนี้นะคะ ต้องออกเป็นเสียงรอเรือค่ะ เช่นคำว่า right wrong rap นะคะ ต่อไปนะคะ KN ค่ะ KN ตรงนี้นะคะ จะอ่านออกเป็นเสียงนอหนูค่ะ เช่นคำว่า no not knee นะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านออกเสียงทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ GH เป็นเสียงกอไก่นะคะ เช่นคำว่า ghost ตัวนี้ PH เป็นเสียง for fun นะคะ เช่นคำว่า photo แล้วก็คำว่า graph ตัวนี้นะคะ WH ให้นักเรียนอ่านออกเสียงเป็นเสียงวอลแหวนนะคะ เช่นคำว่า what where when ตัวนี้นะคะ WR WR ให้นักเรียนอ่านออกเสียงเป็นเสียงรอเรือนะคะ เช่นคำว่า right wrong rap นะคะ ตัวนี้นะคะ KN ค่ะ อ่านออกเสียงเป็นเสียงนอหนูนะคะ เช่นคำว่า no not me นะคะ และครูจะอ่านออกเสียงทั้งหมดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ghost photo graph what where when right wrong rap no not me โอเคนะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามีคำถามหรือมีคอมเมนต์ใดๆก็เขียนลงไปด้านล่างเลยนะคะ ในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบทุกคำถามเลยนะคะ และถ้านักเรียนมีข้อเสนอแนะใดๆก็สามารถเขียนลงไปได้ด้านล่างเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ และคุณครูยังมีคลิปสอนภาษาอังกฤษอื่นๆให้นักเรียนได้ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่นักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของคุณครูด้วยนะคะ และนอกจากนี้คุณครูก็ยังมีคลิปสอนภาษาอังกฤษอื่นๆให้นักเรียนได้ติดตามเพื่อเพิ่มพูนความรู้ด้านภาษาอังกฤษ คลิกรับชมด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ